สวัสดีครับผมเด็กชายบุริหินแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2วันนี้ผมจะมาถอดบทเรียน PBL เรื่องกายครับ สัปดาห์ที่ 1 พวกเราได้ร่วมกันตั้งชื่อหน่วย PBL โดยการร่วมกันแสดงความคิดเห็น โดยได้ตั้งชื่อหน่วยว่าสะบัดกาย จากนั้นพวกเราได้เขียนสิ่งที่รู้แล้วและสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรา และสุดสัปดาห์พวกเราได้สรุปความรู้ที่เรียนมา สัปดาห์ที่ 2 พวกเราได้ดูคลิปเรื่องทัวร์อวัยวะโรคอ้วนลงพุง แล้วสรุปในรูปแบบต่างๆ พวกเราได้รู้วิธีการตรวจสอบความอ้วนโดยใช้สูตรวัดรอบเอว หน่วยเป็นเซนติเมตร ถ้ามีค่ามากกว่าส่วนสูงหารด้วย 2 แล้ว จะอ้วนลงพุง วันต่อมาพวกเราได้ดูคลิปเรื่อง 7 พิษร้ายของน้ำตาล แล้วสรุปในรูปแบบอินโฟกราฟิก ซึ่งพิษร้ายของน้ำตาลคือเป็นพิษต่อเลือดและตับอ่อน ทำให้แก่เร็วและร่างกายเสื่องซึม น้ำหนักมาก เสี่ยงต่อการเกิดสิว และทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ และสุดสัปดาห์พวกเราได้สรุปความรู้ที่เรียนมา สัปดาห์ที่ 3 พวกเราได้ดูคลิปเกี่ยวกับระบบของร่างกาย แล้วสรุปในรูปแบบอินโฟกราฟิก ซึ่งระบบของร่างกายมนุษย์มี 10 ระบบได้แก่ ระบบประสาท ระบบหายใจ ระบบต่อมไร้ท่อ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบผิวหนัง ระบบย่อยอาหาร ระบบสืบพันธุ์ ระบบขับถ่าย ระบบโครงกระดูก และระบบกล้ามเนื้อ และสุดสัปดาห์พวกเราได้สรุปความรู้ที่เรียนมา สัปดาห์ที่ 4 พวกเราได้ศึกษาระบบร่างกายของมนุษย์ ดังนี้ ระบบหายใจ ถือเป็นหนึ่งในกระบวนการรักษาความสมดุลของระบบในร่างกาย อาศัยระบบไหลเวียนโลหิตเป็นตัวกลางในการลำเลียงก๊าซ ระบบประสาท แบ่งเป็น2ส่วน คือ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก และระบบประสาทซิมพาเทติก ระบบกล้ามเนื้อทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย อาศัยคุณสมบัติการหดตัวของกล้ามเนื้อ ทำให้กระดูกและข้อต่อเกิดการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กัน ระบบโครงกระดูกช่วยป้องกันอวัยวะเปราะบางต่างๆ ที่อยู่ภายในเกาะเกี่ยว เกี่ยวในโครงกระดูกของร่างกาย ระบบผิวหนัง เป็นระบบที่ห่อหุ้มร่างกาย มีเคอราติน ช่วยป้องกันน้ำเข้าสู่ร่างกาย ระบบย่อยอาหาร ทำหน้าที่ย่อยอาหารให้ละเอียด แล้วดูดซึมผ่านเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ระบบขับถ่าย ทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกไปในรูปแบบแก๊ส คือลมหายใจ ของเหลว คือเหงื่อและปัสสาวะ ของแข็งคืออุจจาระ ระบบสืบพันธุ์ การผลิตสิ่งมีชีวิตเดียวกัน เพื่อทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นๆสืบพันธุ์อาศัยโดยการปฏิสนธิภายใน ระบบต่อมต่างๆ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน และสุดสัปดาห์พวกเราได้สรุปความรู้ที่เรียนมา สัปดาห์ที่ 5 พวกเราได้ดูคลิปโครงสร้าง DNA DNA ย่อมาจากคำว่า Deoxyribonucleic Acid คือสารพันธุกรรมหรือหน่วยพื้นฐาน ที่ทำหน้าที่เก็บรักษาข้อมูลและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โดยโครงสร้างเป็นสายยาวพันกันเป็นเกลียวคู่ คล้ายบันไดเวียนขวา ประกอบด้วย 1. น้ำตาลเพนโทส 2. ไนโตรเจนเบส จาก 4 ชนิดต่อไปนี้ อะดีนีน กัวนีน ไทมีน ไซโทซีน และ 3. หมู่ฟอสเฟต เป็นส่วนเชื่อมระหว่างนิวคลีโอไทด์แต่ละหน่วยในสาย DNA จากนั้นพวกเราได้ออกแบบโมเดล DNA จากกระดาษ และสุดสัปดาห์พวกเราได้สรุปความรู้ที่เรียนมา สัปดาห์ที่ 6 พวกเราได้ถอดบทเรียนในควอเตอร์ที่ 2 วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และ PBL โดยความรู้ที่ได้รับได้รับจากการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต